ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2564 แรม 2 ค่ำ เดือน 6 ปีฉลู คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานยังคงยากอยู่ ทำให้เหน็ดเหนื่อย และต้องใช้ความอดทนพยายามสูง แต่เชื่อเถอะว่าความทุ่มเทของคุณจะคุ้มค่าในอนาคต อุปสรรคใดๆ ก็ขอให้คุณใช้วิจารณญาณ อย่าวู่วามใจร้อนในการปฏิบัติงาน งานภาคสนามจะโดดเด่นและก้าวหน้าดีมากค่ะ การเงิน การเงินสบายมือ เริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณทุ่มเทให้กับการหาเงิน สร้างความมั่นคงให้กับตนเอง และวันนี้จะเป็นวันที่ความทุ่มเทนั้นจะส่งผลเป็นรายได้ที่งดงาม หอมหวานแก่คุณ บางคนจะมีโชคจากการเสี่ยง หากคุณรู้จักแบ่งทรัพย์บางส่วนทำบุญกุศลบาง จะยิ่งทำให้โชคลาภของคุณเด่นชัดขึ้น ความรักและครอบครัว คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่มีบุคลิกร่าเริง เจ้าเสน่ห์ มีเพื่อนเยอะ และเป็นคนทำอะไรเร็วๆ ทั้งยังเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีอีกด้วย คนรัก ครอบครัว มีความสุขสมหวัง สนุกสนาน รักเดียวใจเดียว สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความเข้มแข็งในการประกอบกิจการงาน ความอดทน และต่อสู้อย่างไม่ท้อถอย ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความรัก ความนับถือ และความสดชื่นในการทำงาน เวลามงคล 15:01 น.ถึง 16:30 น.คนเกิดวันจันทร์ การงาน คนที่ทำงานประจำมีเกณฑ์ที่จะต้องโยกย้ายสถานที่ทำงาน หรือปรับเปลี่ยนตำแหน่งงานให้เหมาะสม สร้างสมดุลในองค์กร บางคนจะต้องเปลี่ยนมาเป็นนายตัวเองก็เป็นได้ แต่อย่างไรขอให้ถือว่าความเปลี่ยนแปลงใดๆ มักจะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมเสมอ การเงิน คุณมีเกณฑ์เสียเงินไปกับยานพาหนะ โดยเฉพาะรถยนต์ที่จะเกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝัน ซึ่งอาจจะรุนแรงใหญ่โต ทำให้เสียเงินจำนวนมากได้ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ หากเป็นคดีความอยู่ วันนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเครียด จากการถูกฟ้องล้มละลายได้ งดการพนันทุกชนิดนะคะ ความรักและครอบครัว อย่ามัวแต่โทษตัวเองในสิ่งที่เคยทำผิดพลาดไว้เมื่ออดีต คุณต้องดึงตัวเองออกมาจากความเศร้าที่ฝังใจนั้น แล้วเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง มีคนที่สนใจคุณอยู่ และพร้อมจะเดินเคียงข้างคุณ ขอให้มองไปข้างหน้านะคะ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความร่ำรวย มั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมเมตตา มิตรภาพ ความรัก และการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันอังคาร การงาน วันนี้มีเกณฑ์ได้เพื่อนใหม่ในการทำงาน เพื่อนที่ดีที่จะช่วยเหลือคุณในเรื่องการงาน มีสายตากว้างไกล มองโลกในแง่ดีและมีอุดมการณ์ เขาจะจริงใจและใส่ใจคุณเป็นอย่างดี มีเกณฑ์ได้ร่วมงานกัน ร่วมอุดมการณ์เดียวกัน การเงิน ถ้าคุณไม่เอาแต่คิดคิดแล้วลงมือทำ คุณจะสามารถทำเงินได้มากกว่าคู่แข่ง คุณฉลาดในการคิดวิธีใหม่ๆ ในการเพิ่มรายได้ แต่มักจะลังเลและไม่กล้าตัดสินใจ ซึ่งขอให้เชื่อมั่นในตนเองมากขึ้น แล้วลงมือเลยนะคะ ความรักและครอบครัว เมื่อเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณทุ่มสุดตัว อยากให้คนที่คุณรักมีความสุข จนเหมือนประคบประงมจนเกินไป ส่วนคนโสด คุณต่อสู้เพื่อให้ได้ความรักมา ซึ่งมีแนวโน้มที่คุณจะสมหวังค่ะ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความมั่นคง ความกล้าหาญในการเผชิญหน้า และชัยชนะในการแข่งขัน ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง ได้รับความนิยมยกย่อง การงานประสบความสำเร็จ เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน วันนี้ให้ระมัดระวังการถูกหักหลัง งานใดที่เกี่ยวกับเอกสาร การมีหุ้นส่วน มักจะเกิดปัญหาที่ยากจะแก้ไขได้ คนที่ทำงานประจำก็มีเกณฑ์ถูกเพื่อนร่วมงาน หรือคู่แข่งแทงข้างหลัง สร้างความเสียหายเดือดร้อนใจให้ วันนี้อย่าเพิ่งใจร้อน และอย่าหมกมุ่นกับเรื่องร้ายๆ รักษาใจของตนเองให้ดีค่ะ การเงิน การเงินแปรผันตามความสามารถของคุณ ซึ่งวันนี้คุณทำได้ดี จึงทำให้มีเงินไหลเข้ามาอย่างไม่ขาด ทั้งยังมีไอเดียในการหาเงินอีกหลายช่องทาง หากคุณลงมือทำก็จะมีรายได้เพิ่มสมดังที่ตั้งใจค่ะ ความรักและครอบครัว ครอบครัวอบอุ่น มีเกณฑ์ได้พบปะสังสรรค์กันในระหว่างคนในครอบครัว หรือเพื่อนฝูงที่ไม่ได้พบเจอกันมานาน จะมีความสุขเป็นอย่างดี คนโสด ครอบครัวสำคัญและอบอุ่นกว่าการมีคนข้างกาย คุณจึงไม่ได้คิดสละโสดในวันนี้ สีมงคล สีแดง สีทอง ส่งเสริมความกล้าหาญ ความอดทน และมุ่งมั่นในสิ่งที่ตั้งใจ ทิศมงคล ทิศตะวันตก ส่งเสริมความกระตือรือร้น ความสำเร็จเหนือคู่แข่ง และความน่าเกรงขาม เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน หนักไม่เอา เบาไม่สู้ การทำงานของคุณในวันนี้จึงค่อนข้างจะไม่ได้ผลงานเป็นชิ้นเป็นอันนัก คุณไม่ค่อยสนใจงานตรงหน้า และยังไม่สนใจสายตาของเพื่อนร่วมงาน หรือหัวหน้างานที่กำลังติเตียนอยู่อีกด้วย ระวังจะถูกนินทา หรือถึงขั้นตกงานได้นะคะ วันนี้ให้เพิ่มความกระตือรือร้นขึ้นอีกหน่อยค่ะ การเงิน คุณจะมีรายได้จากต่างถิ่นต่างแดน คนที่ไปทำงานไกลจากภูมิลำเนา วันนี้จะมีโชคด้านการเงิน หรือได้เงินจากต่างประเทศ การหมุนเงินไม่มีปัญหาอะไร อย่างคล่องแคล่วดีค่ะ ความรักและครอบครัว ความเอาแต่ใจของคุณทำให้คนที่อยากจะเข้าหาคุณนั้นต้องถอยไปก่อน คุณก็ดูจะไม่ค่อยสนใจ เพราะรู้สึกอยากจะอยู่คนเดียวมากกว่า คนมีคู่ ความเอาแต่ใจตนเองยังเป็นปัญหาระหว่างคู่รักอยู่ สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมความไว้วางใจ ความว่านอนสอนง่ายของลูกหลาน บริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ในโอวาท ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมสิริมงคลในการทำการต่างๆ เพิ่มกำลังใจ และความนิยมยกย่องจากคนทั่วไป เวลามงคล 7:31 น.ถึง 9 น.
คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน หากคุณทำงานเกี่ยวกับพืชพันธุ์ธัญญาหารจะก้าวหน้าดีมาก จะมีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือและให้ประโยชน์แก่คุณแบบให้เปล่า อาจได้เดินทางดูงานเสริมความรู้ในด้านการงานเพิ่มอีกด้วย ส่วนงานด้านอื่นๆ ผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนและเอ็นดูคุณเป็นพิเศษ ควรเข้าหาผู้ใหญ่ให้เป็นค่ะ การเงิน อย่าเพิ่งเครียดมากนักกับการเงิน เพราะคุณเหมือนจะวิตกกังวลจนเกินไป ผ่านจะเสียเงินไปกับการรักษาตัวจากการล้มป่วยที่เกิดจากความเครียดเสียมากกว่า วันนี้ต้องประหยัดและวางแผนการเงินให้ดี เงินจะหายากกว่าทุกวัน มีเกณฑ์จะเกิดคดีความทางแพ่ง แต่ปัญหายังมีทางแก้ไขค่ะ ความรักและครอบครัว ความรักที่เกิดในวันนี้กับคนโสด จะมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่ถูกใจในงานบุญงานกุศล หรืองานจิตอาสาทำความดี ซึ่งจะถูกใจกันด้วยความดีของกันและกัน หากคนที่คุณพบมีอาชีพครูอาจารย์ หมอ ก็ขอให้สานสัมพันธ์ต่อได้เลยค่ะ ส่วนคนมีครอบครัว วันนี้อาจมีการท่องเที่ยวหรือทำบุญร่วมกันค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมโชคดีทางการเงิน มรดก และความมั่งคั่งร่ำรวย ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมสง่าราศี ความเป็นสิริมงคล ความเคารพจากผู้คนรอบข้าง เวลามงคล 13:31 น.ถึง 15 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน วันนี้เป็นวันแห่งโชคทางการงานของคุณ ไม่ว่าจะทำการใดก็จะลื่นไหล ไม่มีสะดุด ได้รับความร่วมมือ ความเกรงอกเกรงใจจากผู้คนรอบข้าง ทำให้สิ่งที่ตั้งใจไว้ประสบความสำเร็จ และเป็นผลงานที่คุณพอใจ สร้างชื่อเสียงให้กับคุณอีกด้วย การเงิน รายได้มีเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย วันนี้มีเกณฑ์ในการหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ผู้ใหญ่เพศชายจะเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ในเรื่องการเงินให้กับคุณ หากคุณขยัน คุณจะยิ่งหาเงินได้มาก งานเกี่ยวกับการปล่อยกู้หรือให้เช่าจะทำเงินได้มากในวันนี้ค่ะ ความรักและครอบครัว คุณฉลาดในการเลือกคู่และมักจะพิจารณาอย่างถี่ถ้วน เพราะมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีนักเกี่ยวกับความรัก สเปคคุณค่อนข้างสูง มีเกณฑ์ที่จะยังคงโสดต่อไป ส่วนคนรัก ครอบครัว คุณรู้สึกอ้างว้างเดียวดาย เพราะไม่ได้รับความสนใจจากคนในครอบครัว ลองเข้าหาคนรักของคุณอย่างอ่อนโยน และลดความคาดหวังลงบ้างนะคะ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมบริวารรักใคร่ ว่านอนสอนง่าย และความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวและคนทั่วไป ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความน่าเลื่อมใส สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และความร่าเริงใจ เวลามงคล 9:01 น.ถึง 10:30 น.คนเกิดวันเสาร์ การงาน หากมีคดีความในด้านการงาน คุณจะได้รับความยุติธรรมในวันนี้ งานจะราบรื่นดี ผู้ที่ทำงานไม่สุจริต ระวังจะประสบปัญหาได้ ให้ระมัดระวังการเข้าร่วมงานสีเทา อย่าหลงเชื่อใครมาชักชวน เพราะมีเกณฑ์จะถูกรวบตัว เกิดคดีความได้ การเงิน การเงินของคุณจะเริ่มมั่นคงขึ้น มีรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอกว่าที่ผ่านมา คุณวางแผนการเงินได้อย่างรอบคอบรัดกุม ทำให้ไม่มีปัญหาขัดข้องแต่อย่างใด วันนี้มีเกณฑ์ได้รับของขวัญ ของมีค่า หรือเงินทองจากคนรัก ความรักและครอบครัว ระวังจะสับรางจนเหนื่อยนะคะ วันนี้ให้เพลาๆ เรื่องความเจ้าชู้ของคุณลงบ้าง คนโสดอาจได้พบรักกับคนทางไกล หรือพบกันในการเดินทาง หากต้องการสานสัมพันธ์ ก็ค่อยๆศึกษากันไปก่อนนะคะ เพราะยังไม่แน่ว่าเขาจะคบกับคุณแค่คนเดียว สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน เสริมความเข้าใจ ความเมตตา มิตรภาพ ความรัก และความช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมอายุมั่นขวัญยืน ความสุขกาย และความสดใสร่าเริงใจ เวลามงคล 7:31 น.ถึง 9 น.ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ